ข้อคิดชีวิตจากพระคำของพระเจ้าอ่านแล้วคิดชีวิตเปลี่ยนอ่านแล้วทำตามชีวิตไม่ย่ำอยู่กับที่นะครับเรามาถึงพระธรรมคาลาเทียนะเป็นพระธรรมเล่มใหม่ที่เราจะศึกษาแล้วก็ทำความเข้าใจในหนังสือเล่มนี้ด้วยกันนะครับวันนี้มาในหัวข้อ ข่าวประเสริฐแท้มีหนึ่งเดียวนะไม่มีข่าวประเสริฐอื่นไม่มีข่าวประเสริฐใดๆแล้วมีข่าวประเสริฐของพระเยซูคริสต์เท่านั้นนะครับข่าวประเสริฐแท้เป็นอย่างไรเดี๋ยวเรามาดูกันครับ พี่น้องครับเรามาดู โครงสร้างโครงเรื่อง เบื้องหลังของพระธรรมคาลาเทียด้วยกันสักครู่เดียวนะครับ ใน โครงเรื่องนะครับ มีทั้งหมดหกบทนะพระธรรมคาลาเทียเนี่ยเมื่อวานผมพูดไปห้าบทต้องขออภัย พูดผิดไปนะห้าหกบทนะหกบทนี้ โครงเรื่องนะของพระธรรมเล่มนี้ก็คือ บทที่หนึ่งถึงบทที่สองเนี่ยจะเป็น เรื่องของข่าวประเสริฐแท้มีหนึ่งเดียวข่าวประเสริฐแท้นั้นเป็นความจริง โครงเรื่อง ตั้งแต่บทที่สาม จนถึงบทที่สี่ เป็น เรื่องข่าวประเสริฐเหนือกว่าทุกสิ่งจะเป็นเรื่องของหลักคำสอนนะ แล้วก็ บทที่ห้าถึงบทที่หกเนี่ยจะเป็นเรื่องของภาคปฏิบัติหรือข่าวประเสริฐให้เสรีภาพ นะครับ ใน จุดประสงค์ของพระธรรมคาลาเทีย อาจารย์เปาโลได้บันทึกได้เขียน เพื่อที่จะแย้ง พวกเคร่งธรรมเนียมยิวนะครับผู้ที่สอนว่าผู้เชื่อต่างชาติจะต้องเชื่อบทบัญญัติของชาวยิวด้วยนะครับ ถึงจะรอดแล้วก็เรียกร้องให้คริสเตียนที่มาถึงความเชื่อและเสรีภาพ นะในพระเยซูคริสต์นะนี่คือสิ่งที่อาจารย์เปาโลได้เรียกร้องแล้วก็ให้ คริสเตียนเนี่ยนะมีเสรีภาพ เขียนถึงใครเขียนถึงคริสตจักรต่างๆนะในแคว้นคาลาเทียนะ ซึ่ง ในคริสตจักรต่างๆเหล่านี้ก็มี รวมไปถึงอิโคนิยุมลิสตาเดอร์บี นะอาจารย์เปาโลได้ไปประกาศในรอบแรกแล้วก็ บุกเบิกแล้วก็ตั้งคริสตจักรเหล่านี้นะครับช่วงเวลาที่เขียนก็อยู่ประมาณปีสี่เก้านะครับคศคริสตศักราชสี่สิบเก้านะเขียนจากเมืองอันทิโอก นะก่อนการประชุมสภาในเยรูซาเล็มในปีห้าสิบนะครับ นะ ประเด็นข้อขัดแย้งที่หนักหน่วงที่สุดใน คริสตจักรสมัยแรกก็คือความสัมพันธ์ของผู้เชื่อใหม่โดยเฉพาะชาวต่างชาติกับ บทบัญญัติของชาวยิวนี่เป็นปัญหาสำหรับคนที่กลับใจใหม่แล้วก็คริสตจักรที่เพิ่งตั้งใหม่โดยเฉพาะคริสตจักรที่เปาโลไปก่อตั้งขึ้นในการเดินทางประกาศครั้งแรกเปาโลเขียนพระธรรมกาลาเทียเพื่อจะแก้ไขปัญหาเหล่านี้นะว่า ความเชื่อในข่าวประเสริฐจะต้องไม่ไปเกี่ยวข้องหรือไม่ไม่ต้องไป ทำตามบทบัญญัติของของยิวในพันธสัญญาเดิมอีกต่อไปแล้วก็ต่อมาก็มีการประชุมที่กรุงเยรูซาเล็มเพื่อที่จะ หาข้อสรุปในคำสอนเรื่องของ ข่าวประเสริฐแท้นะครับ ข้อพระคัมภีร์หลักในพระธรรมกาลาเทียพี่น้องต้องจำไว้แล้วนะบทที่ห้าข้อที่หนึ่งนะพระคริสต์ทรงปลดปล่อยเรา ให้เป็นไทเพื่อเสรีภาพฉะนั้น จงยึดหยัดจงยืนหยัดแล้วก็อย่ายอมตกเป็น อยู่ภายใต้แอกของความเป็นทาสอีกนะนี่คือข้อพระคัมภีร์หลักเนาะ โอเคครับเราจะมาอ่านด้วยกันนะในกาลาเทียบทที่หนึ่งข้อที่หนึ่งถึงข้อที่ยี่สิบสี่นะครับข้อที่หนึ่งจันเปาโลนะครับแนะนำตัวเนาะ เปาโลผู้เป็นอัครทูตซึ่งไม่ได้รับการแต่งตั้งจากมนุษย์หรือโดยมนุษย์แต่โดยพระเยซูคริสต์และพระเจ้าพระบิดา ผู้โปรดให้พระเยซูเป็นขึ้นจากความตาย ได้ทรงแต่งตั้ง และบรรดาพี่น้องที่อยู่กับข้าพเจ้า อาจารย์เปาโลกับพี่น้องที่อยู่ด้วยกันในอันทิโอกนะ บอกว่าเป็นผู้ที่พระเจ้าตั้งขึ้น เรียนคริสตจักรทั้งหลายในแคว้นกาลาเทียนะครับ ตั้งแต่เริ่มแรกพระเจ้าได้ พระเจ้า ทรง สร้างพระองค์ทรงมุ่งที่จะ ให้ ตั้งแต่เริ่มต้นในการที่พระเจ้ามีพระประสงค์เพื่อที่จะช่วยมนุษย์เนี่ยให้พ้นจากความบาป โดยการสิ้นพระชนของพระเยซูคริสต์เราได้รับการช่วยเหลือ ให้รอดพ้นจากอำนาจของยุคปัจจุบันที่ที่ชั่วร้ายนะคือโลกที่ซาตานปกครองที่เต็มไปด้วยความโหดร้ายโศกนาฏกรรมการทดลองแล้วก็การล่อลวงกันได้รับการช่วยกู้ให้พ้นจากสิ่งชั่วร้ายเหล่านี้นะครับไม่ได้หมายความว่าเราจะถูกนำออกจากโลกเราก็ยังอยู่ในโลกนี้แต่หมายถึงเราไม่ต้องตกเป็นทาสของมันอีกต่อไป นะพี่น้องครับ เราได้รับการช่วยกู้ช่วยให้รอดเพื่อที่จะมีชีวิตอยู่เพื่อพระเจ้า ชีวิตของเราได้สะท้อนถึง ความกตัญญูหรือสำนึกในพระคุณของพระเจ้าที่ได้รับการช่วยกู้แล้วหรือยัง เรายังอยู่ในโลกนี้ที่เต็มไปด้วยความผิดความบาปแต่การดำเนินอยู่ในท่ามกลางความมืดความผิดความบาปความชั่วร้ายต่างๆนั้นเราดำเนินอย่างสำนึกในพระคุณของพระเจ้าหรือเปล่านะครับเราได้รับการเปลี่ยนแปลงจาก การจงรักภักดีต่อโลกหรือค่านิยมของโลกมาเป็นจงรักภักดีต่อพระพระเยซูคริสต์แล้วหรือยังนะครับข้อที่สามขอให้พระคุณและสันติสุขจากพระเจ้าพระบิดาของเราและพระเยซูคริสต์องค์พระผู้เป็นเจ้าดำรงอยู่กับท่านทั้งหลายเถิด พระเยซูคริสต์อยู่ด้วยกับเรา สันติสุขความชื่นชมยินดีจากพระองค์นะ ปกคลุมเหนือชีวิตของเรา ข้อที่สี่นะครับพระเยซูทรงสละพระองค์เองเพราะบาปของเราเพื่อช่วยเราให้พ้นจากยุคปัจจุบันอันชั่วร้ายตามพระประสงค์ของพระเจ้า ผู้เป็นพระบิดาของเรา พี่น้องครับเรายังอยู่ในโลกนี้ที่เต็มไปด้วยความ ผิดความบาปทั้งหลายแต่เรามีพระคุณของพระเจ้า ช่วยเราปกคลุมเราความชอบธรรมของพระองค์ความบริสุทธิ์ของพระองค์ปกคลุมชีวิตของเรา เหมือนเรา เอ่อ เป็นเป็นเหมือนใบบอนนะที่อยู่ในน้ำมันไม่เปียกน้ำนะแต่ถ้าเกิดว่าเป็นเสื้อผ้าทั่วไปที่ ชุ่มน้ำเนี่ย ซับน้ำ ใส่เข้าไปในน้ำมันก็รับน้ำไปหมดเลยนะแต่สำหรับคริสเตียนเราเราอยู่ ในน้ำที่เราไม่เปียกน้ำ เราอยู่ในโลกที่ชั่วร้ายแต่เราไม่ถูกความชั่วร้ายของโลกนี้กลืนชีวิตของเราเป็นทาสนะเราเป็นทาสของความชั่วร้าย นะไม่ใช่แบบนั้นนะครับ ข้อที่ห้าขอให้พระเกียรติมีแด่องค์พระผู้เป็นเจ้ามีแด่พระองค์ตลอดชั่วนิรันดร์อาเมน ข้าพเจ้ารู้สึกประหลาดใจที่พวกท่านด่วนละทิ้งพระองค์ผู้ซึ่งทรงเรียกท่านมาโดยพระคุณของพระคริสต์และหันไปหาข่าวประเสริฐอื่นเสีย ท่านเปาโลเริ่มที่จะเข้าสู่เนื้อหาที่ ต้องการที่จะให้ ชาวคาลาเทียแล้วก็พวกเราทุกคนนะครับพระธรรมคาลาเทียเขียนถึงพวกเราทุกคนที่มาเชื่อในพระเจ้าแล้วก็ มี การ อธิบายหรือเล่าหรือมีเรื่องของ ภาคปฏิบัติต่างๆที่ไม่ได้เป็นข่าวประเสริฐเนี่ยมาปะปนเข้ามา อาจารย์เปาโลรู้สึกประหลาดใจนะ ที่ พี่น้องผู้เชื่อเนี่ยหันจากความเชื่ออย่างรวดเร็ว หันจากข่าวประเสริฐแท้อย่างรวดเร็วแล้วก็ไปเอาเอา สิ่งอื่นเนี่ยเข้ามาปะปนนะบางคนได้สอนว่ามีข่าวประเสริฐอื่นด้วยนะเขาสอนว่าการที่จะรอดได้นั้นคนต่างชาติต้องปฏิบัติตามบทบัญญัติและธรรมเนียมของชาวยิวโดยเฉพาะอย่างยิ่งการเข้าสุนัต ความเชื่อในพระคริสต์ประการเดียวไม่พอคำสอนนี้บ่อนทำลายความจริงของข่าวประเสริฐที่ว่าความรอดเป็นของประทาน ความรอดเป็นของประทาน ถ้าเราเอาการเข้าสุนัตมา ปนเข้ามา ความรอดก็ไม่ได้เป็นของประทานแล้วนะความรอดไม่ใช่รางวัลที่ได้มาเพราะการกระทำบางอย่าง ไม่ได้รางวัลไม่ได้เป็นสิ่งที่เราก็ทำแล้วเราได้แต่ความรอดคือ พระคุณที่พระเจ้าประทานให้เราเปล่าๆพระเยซูคริสต์ได้มอบของประทานนี้แก่ทุกคนไม่ใช่แต่พวกยิวเท่านั้น จงระวังที่จะกล่าวว่าจะรอดได้ต้องมีอะไรมากกว่าความเชื่อในพระเยซูคริสต์เมื่อคนตั้งเงื่อนไขเพิ่มเติมในความรอดให้ความรอดก็เท่ากับเขาปฏิเสธฤทธิ์อำนาจของการสิ้นพระชนม์บนไม้กางเขนของพระเยซูคริสต์ ข่าวประเสริฐ มีข่าวประเสริฐเดียวข่าวประเสริฐแท้ไม่มีอะไรมาปะปน นะครับนะ เหมือนกับพี่น้องที่ทานกาแฟ กาแฟก็คือกาแฟไม่ใช่น้ำตาลไม่ใช่ครีมเทียมไม่ใช่ส่วนผสมสมุนไพรหรืออะไรต่างๆคือกาแฟแท้ๆนี่คือสิ่งที่อาจารย์เปาโลกำลังสื่อไม่มีการปรุงแต่งใดๆทั้งสิ้น อ๋อจะดื่มกาแฟเลยจะต้องปรุงนู่นนั่นนี่ถ้าไม่ปรุงไม่ได้ไม่ได้ดื่มกาแฟไม่ใช่กาแฟก็คือกาแฟนี่คือยกตัวอย่างนะครับข้อที่เจ็ด ซึ่งที่จริงไม่ใช่ข่าวประเสริฐแต่มีบางคนทำให้พวกท่านยุ่งยากและปรารถนาบิดเบือนข่าวประเสริฐของพระคริสต์ นะครับพระเจ้าประทานหนทางที่จะรับการอภัยบาปแก่เราทางเดียวเท่านั้นคือโดยการเชื่อในพระเยซูคริสต์ในฐานะที่ทรงเป็นพระผู้ช่วยให้รอด และองค์พระผู้เป็นเจ้าไม่มีบุคคลวิถีทางหรือพิธีกรรมอื่นใดสามารถให้ชีวิตนิรันดร์ได้ บางคนพยายามจะเป็นคนใจกว้างและอารมณ์อร่วยโดยยืนยันว่าทุกศาสนาเป็นหนทางไปสู่พระเจ้าได้เหมือนกันหมดในสังคมที่มีเสรีภาพคนมีสิทธิ์ที่จะแสดงความคิดเห็นทางศาสนาแต่ นั่นไม่ใช่ เครื่องรับประกันว่าความคิดนั้นถูกต้องพระเจ้าไม่ทรงยอมให้ศาสนาที่มนุษย์สร้างขึ้นนั้นมาแทนที่ความเชื่อในพระเยซูคริสต์พระองค์ทรงจัดเตรียมทางให้กับเราทางเดียวคือทางพระเยซูคริสต์ในพระธรรมยอห์นบทที่สิบสี่ข้อที่หกเอเมนไหมครับ พระเยซูคริสต์ตรัสว่าเราเป็นทางนั้นเป็นความจริงและเป็นชีวิตไม่มีใครมาถึงพระบิดาได้นอกจากจะมาทางเราทางเดียวไม่มีทางภาคปฏิบัติไม่มีทางอื่นทางนี้พระเจ้าให้กับเราฟรีๆไม่ต้องไปทำอะไร เชื่อว่าทางนี้จะไปสู่ความรอดแค่เชื่อเท่านั้นเองคนที่ทำให้ความเชื่อของชาวกาลาเทียสับสนแล้วก็บิดเบียนข่าวประเสริฐเป็นคริสเตียนชาวยิวที่ร้อนรน ในความเชื่อนะ เป็นคนยิวที่มาเชื่อในพระเยซูคริสต์ก็ร้อนรนในทางในทางปฏิบัติในพันธสัญญาเดิม เช่นการเข้าสุนัต นะ เขา เอาข้อกำหนดในเรื่องของอาหารในเรื่องของหลักปฏิบัติต่างๆนะมาสอนให้กับผู้เชื่อที่เป็นชาวต่างชาติพี่น้องครับต้องนึกนึกภาพเนาะ ว่า คาลาเทียก็ก็คือประเทศตุรกีในเวลานี้ ในเวลานั้นเนี่ยนะคนยิวก็ส่วนใหญ่ก็จะอยู่ในเยรูซาเล็มอยู่ในประเทศอิสราเอล แล้วก็ในพื้นที่ของคาลาเทียแล้วก็พื้นที่ใกล้เคียงนั้นส่วนใหญ่ก็จะเป็นกรีก เป็นคนต่างชาติ นะเมื่อคนกรีกคนต่างชาติเหล่านี้มาเชื่อในพระเยซูคริสต์ คนยิวพิษที่เป็นคริสเตียนก็พยายามที่จะบอกว่าโอ้จะต้องมาทำพิธีเข้าสุนัตนะพวกเขา จึงถูกขนานนามว่าพวกเคร่งธรรมธรรมเนียมยิวนะ นะแล้วก็ หลังจากที่ เปาโลได้ส่งจดหมาย ฉบับนี้ก็คือพระธรรมคาลาเทียเนี่ย ไม่นาน เปาโลก็ได้พบกับอัครทูตหลายคนในกรุงเยรูซาเล็มแล้วก็ได้พูดคุยเรื่องประเด็นปัญหาเหล่านี้นะครับเนาะ แล้วก็เมื่อตอนที่เราอ่านพระธรรมกิจการบทที่สิบห้าเนี่ยเราก็ได้รู้ว่ามีการประชุมใหญ่ใน กรุงเยรูซาเล็ม ถึง หลักในการแก้ไขปัญหาตรงนี้ว่ามาเชื่อในพระเยซูคริสต์แล้วเนี่ยจะต้อง ต้องมาเป็นยิวก่อนไหมจะต้องเข้าสุนัตก่อนไหมจะต้องถือปฏิบัติตามบทบัญญัติของของคนยิวที่เขาปฏิบัติกันไหมนี่ก็มีข้อตกลงเนาะว่าไม่จำเป็นนะครับคริสเตียนชาวคาลาเทียส่วนใหญ่เป็นเป็นกรีกเนาะไม่คุ้นเคยกับธรรมบัญญัติแล้วก็ธรรมเนียมของชาวยิวส่วนมากนะคนที่เคร่งศาสนายิวแล้วก็เป็นพวกหัวรุนแรงกลุ่มหนึ่ง ก็ มามารวมตัวกันทั้งสองกลุ่มเนี่ยเชื่อในพระเยซูคริสต์ แต่วิถีต่างกัน ไม่น้อยนะเราทราบว่าสาเหตุใน พวกที่เคร่งธรรมเนียมยิว จึงเดินทางไปไกลถึง ถึงประเทศตุรกีนะในพื้นที่คาลาเทียเพื่อที่จะสอน ข้อข้อเชื่อเนี่ยผิดๆนะ แก่คนต่างชาติที่เพิ่งกลับใจนะ แรงจูงใจของคนเหล่านี้อาจจะเกิดจากความปรารถนาอย่างจริงจังที่จะผสมผสาน ศาสนายิวกับความเชื่อของคริสเตียน อาจจะเป็นจากความปรารถนาในเรื่องของความรักอย่างจริงใจต่อขนบธรรมเนียมชาวยิวที่สืบทอดกันมาอย่างยาวนาน อาจจะเป็นความอิจฉาริษยาที่อยากจะทำลายสิทธิอำนาจของอาจารย์เปาโลก็เป็นได้นะครับไม่ว่าจะเป็นพวกเคร่งธรรมเนียมยิวอย่างจริงใจหรือไม่ก็ตามนะคำสอนของเขาก็คุกคามคริสตจักรใหม่แล้วก็เปาโลจำเป็นที่จะต้องตอบโต้ อาจารย์เปาโลต้องการที่จะ โต้แย้งคำสอนที่เอาธรรมเนียมปฏิบัติของคนยิวเนี่ยมาปะปนกับข่าวประเสริฐ ต้องยึดข่าวประเสริฐเท่านั้นก็คือของประทานไม่ใช่การปฏิบัติด้วย วิธีของมนุษย์นะเพื่อที่จะ ไปถึงความรอดนะข้อที่แปดนะครับ แม้แต่เราเองหรือทูตจากฟ้าสวรรค์ถ้าประกาศข่าวประเสริฐอื่นแก่พวกท่านซึ่งขัด กับข่าวประเสริฐที่เราได้ประกาศแก่พวกท่านไปแล้วนั้น ก็จะถูก แช่งสาป ตามที่เราได้พูดไว้ก่อนแล้วและบัดนี้ข้าพเจ้าขอพูดอีกว่าถ้าใครประกาศข่าวประเสริฐอื่นแก่พวกท่านที่ขัดกับข่าวประเสริฐซึ่งพวกท่านได้รับไว้แล้วให้ผู้นั้นถูกแช่งสาปนะ แช่งสาปในภาษากรีกเนี่ย แปลความหมายก็คือ การถูกพิพากษาในบึงไฟนรกพี่น้องครับนี่คือ สิ่งที่เปาโลพยายามประณามนะการบิดเบือนข่าวประเสริฐของคนเคร่งศาสนายิวอย่างรุนแรง เปาโลกล่าวว่าแม้แต่ทูตสวรรค์ มานะเทศนาสั่งสอนข่าวประเสริฐอื่นทูตสวรรค์ นั้น ก็ควรถูกแช่งสาปชั่วนิจนิรันดร์ด้วยหากทูตสวรรค์มาประกาศความ ความเชื่ออื่นย่อมแสดงว่าทูตนั้นไม่ได้มาจากสวรรค์ไม่ว่าจะเป็นรูปร่างหน้าตาจะเป็นอย่างไรก็ตามนะครับ เปาโลเตือนว่า ซาตานกับทูตของมันก็สามารถที่จะปลอมเป็นทูตสวรรค์ได้นะเป็นทูตของพระเจ้านะแต่การกระทำ ของ ทูตเหล่านี้เนี่ยนะเป็นการกระทำ ที่เป็นทูตของ นรกเป็นทูตที่มาจากความชั่วร้ายนะเปาโลขยาย การสาปแช่งนั้นไปถึง ตัวตัวเขาเองด้วยถ้าหากว่าบิดเบือนข่าวประเสริฐที่เขาเทศนา ข่าวประเสริฐ นี้จะไม่มีวันเปลี่ยนแปลงนะเปาโล ใช้ถ้อยคำที่รุนแรงนะอย่างมากใน การเตือนในการบอก นะพี่น้องชาวคาลาเทียนะครับข้อที่สิบบัดนี้ข้าพเจ้ากำลังแสวงหาการยอมรับจากมนุษย์หรือจากพระเจ้าข้าพเจ้าอุตส่าห์เอาใจมนุษย์หรือถ้าข้าพเจ้ากำลังเอาใจมนุษย์อยู่ข้าพเจ้าก็ไม่ใช่ทาสของพระเยซูคริสต์ พี่น้องครับใน การ ดำเนินชีวิตอยู่ในความเชื่อในแต่ละวันนะเรา ต้องดำเนินชีวิตเพื่อ ให้เป็นที่พอพระทัยของพระเจ้าไม่ใช่ ดำเนินชีวิตเพื่อที่จะให้เป็นที่ถูกใจของทุกๆคน เราไม่ต้องการที่จะให้ชีวิตของเราเป็นที่ถูกใจของคนอื่นนะแต่ถ้าเรามีชีวิตที่ พอพระทัยของพระเจ้า คนที่อยู่ในทางของพระเจ้าก็จะชื่นชมในชีวิตของเราอยู่แล้วนอกจากคนที่ปฏิเสธทางของพระเจ้าเขาจะไม่ชื่นชมในชีวิตของเราเราไม่จำเป็นที่จะต้องทำเพื่อเป็นที่ยอมรับของผู้คนหรือต้องการชื่อเสียงกิตติยศหรือต้องการการยอมรับนับถือนั้นไม่ใช่สิ่งที่เป็นจุดมุ่งหมายในชีวิตของเรานะ หากว่าคุณ ต้องการการยอมรับจากใครคนอื่นหรือพระเจ้านะ ถ้าเรา ต้องการที่ คนรอบข้างยอมรับเราไม่ใช่พระเจ้าเราต้องอธิษฐานขอพระเจ้าเมตตาที่เราจะมีความกล้าหาญเพียงพอที่จะ ดำเนินชีวิตตามที่พระเจ้าพอพระทัยเท่านั้นถึงแม้จะขัดกับความรู้สึกหรือ การไม่พอใจของบางคนก็ตามขอให้เรามีความกล้าหาญที่จะยืนหยัดถึงความถูกต้องในทางของพระเจ้าเอเมนไหมครับข้อที่สิบเอ็ดพี่น้องทั้งหลายข้าพเจ้าอยากให้ท่านทราบว่าข่าวประเสริฐที่ประกาศโดยข้าพเจ้านั้นไม่ใช่ของมนุษย์ เพราะว่าข้าพเจ้าไม่ได้รับข่าวประเสริฐนั้นจากมนุษย์ไม่มีใครสอนข้าพเจ้าแต่พระเยซูคริสต์ทรงสำแดงแก่ข้าพเจ้า เพราะว่าท่านได้ยินถึงชีวิตในอดีตของข้าพเจ้าเมื่อยังอยู่ในศาสนายิวว่าข้าพเจ้าได้ข่มเหงคริสตจักรของพระเจ้าอย่างร้ายแรงยิ่งนักและพยายามทำลายเสียและข้าพเจ้าได้ก้าวในได้ก้าวหน้าในด้านศาสนายิวเหนือกว่าเพื่อนร่วมชาติหลายคนที่มีอายุรุ่นราวคราวเดียวกันข้าพเจ้ามีความกระตือรือร้นมากกว่าในเรื่องของในเรื่องขนบธรรมเนียมของบรรพบุรุษของข้าพเจ้า แต่เมื่อพระเจ้าผู้ทรงแยกข้าพเจ้าไว้ แต่ตั้งแต่อยู่ในครรภ์มารดาและได้ทรงเรียกใช้ข้าพเจ้าโดยพระคุณของพระองค์นั้น พอพระทัย โดย ขออภัย ที่จะทรงสำแดงพระบุตรของพระองค์แก่ข้าพเจ้าเพื่อให้ข้าพเจ้าประกาศพระบุตรแก่คนต่างชาตินั้นข้าพเจ้าก็ไม่ได้ปรึกษากับมนุษย์คนใดเลย และข้าพเจ้าก็ไม่ได้ขึ้นไปยังกรุงเยรูซาเล็มเพื่อพบกับผู้ที่เป็นอัครทูตก่อนข้าพเจ้าแต่ข้าพเจ้าได้ออกไปยังประเทศอาระเบียทันทีแล้วก็กลับมายังกรุงดามัสกัสอีก สามปีต่อมาข้าพเจ้าขึ้นไปหาเคฟัสก็คือไปหาเปโตรที่กรุงเยรูซาเล็มและพักอยู่กับท่านสิบห้าวัน นะครับตั้งแต่เปาโลได้พบกับพระเยซูคริสต์ นะ เปาโลไม่ได้ไป ใช้เวลากับคนอื่นเลยนอกจากอยู่กับพระเจ้าแล้วก็ทุกสิ่งทุกอย่างอาจารย์เปาโลบอกว่าพระเจ้าทรง บอกแล้วก็เปิดเผยอาจารย์เปาโลก็ไปประกาศแล้วก็เป็นพยาน ข้อที่สิบเก้าแต่ว่าข้าพเจ้าไม่ได้พบกับอัครทูตอื่นเลยนอกจากยากอบน้องขององค์พระผู้เป็นเจ้าคือน้องชายของพระเยซูคริสต์นะ อาจารย์เปาโลก็ได้พบกับ ยากอบข้อที่ยี่สิบเรื่องที่ข้าพเจ้าเขียนมาถึงท่านนี้ข้าพเจ้าขอกล่าวเฉพาะพระพักตร์พระเจ้าว่าข้าพเจ้าไม่โกหกเลย นอกจากนั้นข้าพเจ้าก็เข้าไปในเขตแดนซีเรียและซิลีเซียข้าพเจ้าไม่เป็นที่รู้จักของคริสตจักรเหล่านั้นในแคว้นยูเดียที่อยู่ในพระคริสต์เลย เขาทั้งหลายเพียงแต่ได้ยินว่าผู้ที่เคยข่มเหงเราบัดนี้ได้ประกาศความเชื่อซึ่ง เขาได้เคยพยายามทำลายพวกเขาได้สรรเสริญพระเจ้าก็เพราะข้าพเจ้า นะครับ อาจารย์เปาโลบอกว่า ไม่ได้คุกคีไม่ได้ อยู่กับ อัครทูตหรือผู้เชื่อก่อนหน้านั้น อยู่ด้วยตัวแล้วก็อยู่กับพระเจ้าเมื่อพระองค์เปิดเผยสำแดงก็ใช้เวลากับพระองค์แล้วก็ประกาศเรื่องราวของพระองค์นั่นคือสิ่งที่อาจารย์เปาโลบอกว่าข่าวประเสริฐแท้ที่อาจารย์เปาโลประเสริฐนั้นมาจากพระเจ้าไม่ได้มาจากมนุษย์ไม่จากมาจากใครเป็นผู้แนะนำเป็นผู้สอนแต่พระเจ้าทรงเปิดเผยสำแดงอาจารย์เปาโลประกาศแล้วเมื่อมีใครเมื่อมีใครมาบิดเบือนนำเอาข่าวประเสริฐอื่นมาปะปนมาเอา ภาคปฏิบัติเรื่องอื่นที่ไม่ได้มาจากพระเจ้ามาปะปนเข้าไปอาจารย์เปาโลก็ยอมไม่ได้นะอาจารย์เปาโลเขียนหนังสือจดหมายฉบับนี้ไปถึงพี่น้องชาวคาลาเทียในขณะที่อาจารย์เปาโลอยู่ที่ อันทิโอกนะไม่ได้อยู่ที่เยรูซาเล็ม นะเพื่อให้พี่น้องนะ รู้ว่าสิ่งที่มีการบิดเบือนนั้นไม่ถูกต้องแล้วก็หลังจากที่มีการเขียนพระธรรมคาลาเทียเนี่ยนะ ในพระธรรมกิจการบทที่สิบห้า ก็มีการประชุมนะอาจารย์เปาโลแล้วก็เดินทางไปที่เยรูซาเล็มเพื่อประชุมหาข้อยุติในเรื่องของหลักข้อเชื่อตรงนี้นะครับพี่น้องครับมาถึงข้อคิดคำถามจากพระคำของพระเจ้า ข่าวประเสริฐแท้ในชีวิตคุณเป็นอย่างไรบ้าง ในเวลานี้ข่าวประเสริฐแท้ของในชีวิตของพี่น้องเป็นอย่างไรบ้างนะครับมีอย่างอื่นมาปะปนไหม พี่น้องครับเมื่อเรามาเชื่อในพระเยซูคริสต์เนี่ยเราได้รับความรอดแล้ว ไม่ได้รับความรอดเพราะเราอ่านพระคัมภีร์เพราะเราอธิษฐานมากเพราะเราถวายทรัพย์เยอะไม่ใช่ อันนั้นคือสิ่งที่เราแสดงออกหลังจากที่เราได้รับความรอดแล้ว เราเชื่อในพระองค์แล้ว เราสัมผัสถึงความรักของพระองค์ การเข้ามาอ่านพระคัมภีร์อธิษฐานนั้นก็คือการแสดงออกถึงความรักที่เรามีต่อพระเจ้าผู้รักเรา เราได้รับความรอดแล้วโดยการสิ้นพระชนม์ที่ไม้กางเขนที่พระองค์ทรงทำเพื่อเรา เรา จะอ่านพระคัมภีร์หรือไม่อ่านพระคัมภีร์เมื่อเราเชื่อในพระเยซูคริสต์เราก็ได้รับความรอดแต่ที่เราอ่านพระคัมภีร์เพราะว่าพระคัมภีร์เป็นหนังสือที่พระเจ้า ต้องการให้เรารู้ว่า เราเป็นลูกของพระองค์แล้วเราจะต้องดำเนินชีวิตอย่างไร คือความปรารถนาที่ต้องการที่จะดำเนินชีวิตตามที่พระเจ้าประสงค์นั่นเอง นะครับข่าวประเสริฐแท้ของพี่น้องในเวลานี้เป็นอย่างไร ผมเชื่อว่าพี่น้องทุกคนยึดข่าวประเสริฐแท้ไม่ได้เอาอย่างอื่นที่มาเป็นภาระแล้วก็รู้สึกว่าโอ้มาเป็นคริสเตียนนี้จะต้องอ่านพระคัมภีร์ต้องอ่านอธิษฐานจะต้องประกาศจะต้องถวายทรัพย์จะต้องถวาย สิบเปอร์เซ็นต์ โอ้เป็นภาระเหลือเกินไม่เป็นคริสเตียนดีกว่าไม่ใช่อย่างนั้นถูกไหมครับนะ ข้อที่สองนะข่าวประเสริฐอื่นที่มาที่ที่เรายึดถือโดยไม่รู้ตัวมีหรือเปล่า นะ เราไปยึดเรื่องของโอ้จะต้องเคร่งในเรื่องของการอ่านพระคัมภีร์นะจะต้องเคร่งในเรื่องของการอธิษฐานนะ นะถ้าไม่อธิษฐานเดี๋ยวไม่ได้รับความรอดนะไม่ใช่นะพี่น้องครับนั่นคือการปะปนเข้ามา แล้วก็ปฏิบัติอะไรต่างๆเยอะแยะมากมายที่เรายึดถือเข้ามาแล้วก็กลายเป็น เป็นสิ่งเจือปนไม่ใช่ข่าวประเสริฐแท้ เหมือนกับว่าโอ้เรา ดื่มกาแฟไม่ใช่ว่าดื่มกาแฟเราเราดื่มน้ำตาลนะเราดื่ม ครีมเทียมอะไรเงี้ยนะเราดื่มสมุนไพร พระเจ้าต้องการให้เรา ยึดข่าวประเสริฐแท้เท่านั้นนะ ข้อที่สามพี่น้องครับ จะสามารถบอกข่าวประเสริฐแท้แก่คนรอบข้างได้อย่างไร สำคัญที่สุดพี่น้องครับเมื่อเราได้รับข่าวประเสริฐเราได้รับความรอดด้วยพระคุณของพระเจ้าด้วยความเชื่อที่เราเชื่อในพระองค์แล้ว นะครับ เมื่อเราเจอคนรอบข้างคนอื่นที่เขายังไม่ได้ข่าวประเสริฐ เราจะอธิบายความเชื่อของเราได้อย่างไรข่าวประเสริฐที่เราเชื่อเนี่ยเราอธิบายให้กับเขาได้อย่างไรนะครับ เพื่อที่จะไม่เป็นอุปสรรคต่อ คนอื่นๆที่จะมาถึงข่าวประเสริฐ คนที่ ติดเหล้าติดยาติดการพนันติดอบายมุขทั้งหลาย มาถึงข่าวประเสริฐแท้ได้ไหม หรือว่าจะต้องเลิกเหล้าเลิกบุหรี่ เลิกอบายมุขทั้งสิ้นก่อนแล้วถึงจะได้รับความรอด พี่น้องครับ ต้องอธิบายเรื่องนี้ให้ได้ว่า ข่าวประเสริฐแท้คืออะไร นะ ข่าวประเสริฐแท้ก็คือการที่คนหนึ่งเชื่อแล้วก็เชื่อในพระเยซูคริสต์พระเยซูคริสต์ให้เขาได้ชีวิตใหม่ได้ความชอบธรรม หลังจากนั้นเนี่ยนะสิ่งที่เป็นอบายมุขสิ่งที่เป็น สิ่งที่ไม่ถูกต้องทั้งหลาย เขา จะเข้าใจแล้วก็รู้ว่านั่นคือสิ่งที่ไม่ถูกต้องแล้วก็ค่อยๆเลิกไป ค่อยๆรับการเปลี่ยนแปลง แต่ความรอดได้มาตั้งแต่แรกเมื่อเขาเชื่อ เอเมนไหมครับขอพระเจ้านำเรานั้นมาถึงช่วงท้ายเราจะอธิษฐานต่อพระเจ้าร่วมกัน อะไรคือข้อคิด จากพระคำนะเพื่อชีวิตในวันนี้แล้วก็อะไรคือสิ่งที่เราจะเชื่อฟังด้วยกันกระทำตามนะครับอธิษฐานต่อพระเจ้า พระบิดาเจ้าข้าขอบพระคุณพระองค์สำหรับ พระวจนะคำของพระองค์ข้อคิดในเช้าวันนี้พระองค์เจ้าข้า ขอพระองค์ทรงโปรดที่จะนำเราเราปรารถนาที่จะ ยึดข่าวประเสริฐแท้ขอให้สิ่งที่เจือปนไม่ว่าจะเป็นเรื่องใดก็ตามที่เราจะเข้าใจว่านั่นเป็นสิ่งที่ไม่ได้ เป็น สิ่งที่จะทำให้เราได้รับความรอดข่าวประเสริฐแท้คือพระเยซูคริสต์สิ้นพระชนม์ที่กางเขนเพื่อเรายกโทษรับเอาความผิดความบาปของเราทั้งสิ้นแล้วพระองค์เจ้าค่ะ ข้าแต่พระเจ้าขอพระวิญญาณบริสุทธิ์ที่จะนำเราที่เราจะยืนหยัดแล้วก็จดจ่ออยู่ที่ข่าวประเสริฐของพระองค์ อธิษฐานต่อพระองค์ร่วมกันในพระนามพระมหาเยซูคริสต์เจ้า เอเมน ขอบคุณพระเจ้าขอพระวิญญาณบริสุทธิ์ที่จะเติมเต็มให้กับพวกเราทุกคนนะครับขอพระเจ้าอวยพรครับ
ให้ชีวิตนี้สะท้อนรักของพระองค์ให้คนมากมายได้เห็นให้ข้าเป็นพระพรเพื่อคนทุกคนมาถึงความจริง ให้ความรักนี้ที่มีเป็นแสงนำทางให้เรานับจากวันนี้ ให้ชีวิตที่มีเป็นแสงสะท้อนไป ให้คนรู้ว่าใครที่นำข้าไป